สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสายกัดสายทุบทุกท่านนะครับ ที่มารับชมช่อง YouTube นะครับ จิ๊บ ศ.ศักดาฟาร์มครับผม ก็สำหรับมื้อนี้ก็มาพ้อกันนะครับ ในวันที่ 1 สิงหานะครับ พ.ศ. 2567 นะครับผม ก็สำหรับมื้อนี้ก็มีมาอัปเดตนิดหน่อยนะครับ ก็อัปเดตนะครับ มื้อนี้ก็ส่งไก่นะครับ ส่งไก่ให้พี่ชายทางจังหวัดสระแก้วนะครับ ที่เพิ่นอยู่ติดชายแดนเขมรนะครับ ก็เพิ่นได้แบ่งปันลูกชายเจ้าเหลืองสลัวไปนะครับ เจ้าเหลืองสลัว ซึ่งเป็นชุดน้องของเจ้าดูสลัวนะครับ ชุดนี้นี่สิเป็นชุด 4 เดือนนะครับ ชุด 4 เดือนที่ผมเคยแบ่งพี่น้องไปตั้งแต่ก่อนฝนสิมานะครับผม ก็พี่น้องหลายหม่องหลายบ่อนก็ได้แบ่งปันไปนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่เด่น แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ได้แบ่งปันชุด 4 เดือนไปนะครับ สำหรับชุดลูกเหลืองสลัวนะครับผม ก็ชุดนี้นี่สิเป็นไก่ลอยค่อนข้างสิออกไปทางลอยงามๆ ลอยใหญ่ๆ นะครับผม ลอยงามลอยใหญ่นะครับ บางโตนะครับ พี่น้องแบ่งไปอาจสิเป็น 2 โล 7 2 โล 8 แล้วก็มีนะครับ ตอนนี้นะครับผม ก็ขอพี่น้องก็คือช่วงออกพรรษานี่ก็สิได้ลองแน่นอนแหละครับ ชุดนี้นะครับ ออกพรรษานะครับผม สำหรับพี่น้องก็ที่ยังโทรเข้ามาสอบถามชุดลูกเหลืองสลัวว่ายังจักโตนะครับ ก็สิมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ลูกเหลืองสลัวตอนนี้นะครับ ยังอยู่ประมาณสี่โตนะครับ ตัวผู้นะครับ ตัวผู้ยังอยู่สี่โตที่ผมนะครับ แล้วก็ติดจองไว้อยู่สองโตนะครับ ก็ยังอยู่สองโตนะครับ ยังอยู่สองโตนะครับ บ่รวมกับตัวที่ส่งไปให้พี่ทางสระแก้วเมื่อวานนี้นะครับ ก็คือพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 0626909809 ครับ กำลัง 6 เดือน 7 เดือนนะครับ 6 เดือน ก็ประมาณ 6 เดือนนี่แหละนะครับ 6 เดือนกว่าๆ นะครับผม โทรเข้ามาสอบถามได้ครับ ตัวนี้นะครับ เป็นลูกเหลืองสลัว ลอยค่อนข้างสิออกไปทางใหญ่แหละครับ 2 กิโล 6 2 กิโล 7 ได้แน่นอนนะครับ 2 กิโล 6 2 กิโล 7 นะครับ ก็เต็มร่างก็ประมาณ โอ้ สิบ่ 28 29 บ่นะครับผม ก็ตัวนี้สิเป็นสีประดู่นะครับ สีประดู่ แล้วก็พี่น้องท่านใดที่อยากเอาเป็นชุดผสมก็ได้นะครับ จับตัวเมียใส่นะครับ จับตัวเมียใส่ก็ได้ หรือว่าสิเอาแยกก็ได้นะครับ พี่น้องบางคนก็อาจสิอยากประสงค์สิเอาตัวผู้ตัวเดียวนะครับ เพื่อเอาไปเป็นพ่อพันธุ์กับวัตถุดิบที่เฮามีอยู่นะครับ พี่น้องบางท่านก็อยากได้ไก่สาวนะครับ ก็เอาไปเป็นแม่พันธุ์นะครับ ชุดนี้นะครับ ผมการันตีว่ากัดแน่นอนนะครับ เรื่องกัด กัดทุบเชิงบนชนสนิทแน่นอนนะครับ พี่น้องครับ ราคาก็คุยกันได้นะครับผม ราคานะครับ เรื่องราคาก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับ สำหรับไก่สาวนี่แม่ละ 19 ใบแดงพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ตอนนี้พร้อมไข่หมดซุแม่นะครับ พร้อมไข่หมดซุแม่แล้วนะครับ ก็เป็นชุดที่ผมเคยลงคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ ตอนนั้นก็บ่ทันได้พร้อมไข่ 100% แต่ว่าตอนนี้พร้อมไข่ 100% แล้วนะครับ พี่น้องท่านใดที่มีคอกผสม หรือว่าอยากได้เอาไปทำสายนะครับ สายกัด สายโซโล่ สายทุบนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับ สำหรับไก่สาวนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ชายอีกท่านหนึ่งครับ ทางนครพนมนะครับ เพิ่นได้แบ่งไก่สาวไปทั้งหมดสี่โตนะครับ แบ่งไปจากผมสี่โตตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ให้ลูกนะครับ ให้ลูกมาได้เช็คแล้วนะครับ ให้ลูกมาได้เช็คแล้ว เพิ่นโทรเข้ามา เพิ่นโทรมาบอกนะครับ โทรมาบอกว่าให้ลูกคุ้มบนดีนะครับ คุ้มบนดี กัดโซโล่หลังดีนะครับ เพราะว่าเพิ่นมีพ่อไก่โซโล่หลังอยู่แล้วนะครับ มีพ่อไก่โซโล่หลังอยู่แล้ว เอาแล้วก็ได้เอาแม่สาวของลูกเจ้าเหลืองสลัวนี่ไปใส่นะครับ ซึ่งเป็นไก่แนวทางเดียวกันนะครับ ไก่แนวทางเดียวกันก็สิทำให้ลูกออกมาผิดพลาดหน่อยนะครับผม ไก่ของผมนี่เป็นไก่เชิงบนอยู่แล้วนะครับ ตัวเมียตัวผู้เป็นไก่เชิงบนอยู่แล้ว พัฒนาขึ้นมาเพื่อตีกับพม่านะครับ อัดกับพม่าแน่นอนนะครับผม เป็นไก่เชิงบนนะครับ คุ้มบนชนสนิทนะครับผม สไตล์จุดเด่นนะครับ แล้วก็เบอร์แข้งดีนะครับผม กะสิบปากว่าก็บ่ท่อตาเห็นดอกนะครับ แม่นสิคุยไปส่ำใดก็ซ่างนะครับ ก็บ่ท่อตาเห็นดอกนะครับ เนี่ยก็อยากให้พี่น้องมาได้เห็นลองเบิ่งนะครับ สำหรับเจ้าดูสลัว ลูกเจ้าเหลืองสลัวนี่นะครับ ก็ลองทักแชทเข้ามาเบิ่งคลิปก็ได้นะครับ ดูสลัวนะครับผม แล้วก็ไก่น้อยนะครับ รุ่น 2-3 เดือนนะครับ บางท่านก็อาจสิเห็นแล้วนะครับ สำหรับคลิปดูสลัวนะครับ ซึ่งเป็นทายาทของเจ้าเหลืองสลัวชุดแรกๆเลยนะครับ เจ้าดูสลัวนี่นะครับผม ก็ฝากไว้นำแหน่ก็แล้วกันครับ กับไก่หนุ่มนะครับ รุ่น 6 เดือนกว่านะครับ สีประดู่นะครับ สีประดู่ออกกดๆจักหน่อยนะครับ ทรงงาม ลอยงาม ลอยดีครับ เป็นชุดผสมก็ได้ครับ เป็นชุดผสมก็แบ่งอีกราคาหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นชุดแบ่งแยกไปอีกราคาหนึ่งนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ครับ ตัวผู้นี่ผมเปิดไว้ 35 ใบแดงนะครับ 35 ใบแดงพร้อมค่าส่งนะครับ ตัวเมียผมเปิดไว้ 2,000 ครับ เอ้ย 1,900 พร้อมค่าส่งนะครับ จั่งใดก็โทรเข้ามาคุยกันได้ครับ เรื่องราคานะครับ บ่แม่นว่าเข่งจนเกินไปนะครับ ราคาลดได้ผมก็ลดนะครับ บ่มีปัญหาดอกนะครับ เพราะว่าเฮามันคนรากหญ้า เฮาบ่ได้สิตึงไว้พอปานนั้นนะครับ เพราะว่าไก่นี่ ไก่สายเลือดดีๆนี่มันถึงกันหมดแล้วนะครับ อยู่นำตาสาก็มีสายเลือดดี อยู่นำตาสีก็มีสายเลือดดีนะ เพียงแค่ว่าไผสิพัฒนาออกมา ให้ตอบโจทย์กับคนที่เอาไปใช้งาน หรือว่าเอาไปพัฒนาต่อได้ถูกใจกว่ากันนะครับ ถูกใจคนที่เอาไปหลายกว่ากันนะครับผม ของผมนี่ก็เคยลองผิดลองถูกมาหลายนะครับ สำหรับ 10 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ ก็เคยแล่นนำกระแสดังมาคือกันนะครับ กระแสดังก็ ไก่ทุกตัวก็บ่ได้ว่าสิจ่ายลูกเก่งซุโตนะครับ สำหรับพ่อพันธุ์ที่ผมใช้ก็บ่เคยมีไฟมีหยังดอกนะครับ บ่เคยมีไฟ แค่ตีชมรมซื่อๆนะครับ แค่เอาไปแข่งขันในชมรมซื่อๆนะครับ ในหมู่ในพวก ในชาวบ้านนะครับ ก็ซึ่งได้เป็นที่ยอมรับนะครับ ของชาวบ้านก็เอามาเป็นพ่อไก่เลยนะครับ ก็เพราะฉะนั้นแล้วการจ่ายลูกของเขาก็คิดว่าน่าสิถูกใจพี่น้องหลายท่านหลายหม่องหลายบ่อนนะครับผม ก็มีให้อยู่สองคู่นะครับ ชุดนี้นะครับ ชุด 5-6 เดือนก็มีให้อยู่สองคู่นะครับ ตัวที่สองนี่เป็นตัวผู้ แต่ว่าหน้าเอิกนี่เป็นหน้าเอิกคดนะครับ หน้าเอิกคด พี่น้องท่านใดอยากได้ไปทำสาย ตัวนี้คุ้มบน คุ้มบนสโลหลังดีนะครับ คุ้มบนสโลหลังดี พี่น้องท่านใดอยากได้ไปทำสายหรือว่าเอาไปเตะเล่นก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นไก่ลอยกลางๆนะครับ เต็มร่างมากก็สิประมาณ 25 26 หรือ 27 นี่แหละนะครับ ส่วนตัวเมียมีจับเข้าคู่ให้นะครับ ตัวเมียมีจับเข้าคู่ให้ สนใจแบบใดก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับ ช่วงนี้นะครับผม ไก่หน้าฝนนะครับ ก็หน้าฝนนี่ผมก็สิบ่ค่อยเฮ็ดไก่น้อยนะครับ บ่ค่อยเฮ็ดไก่น้อย เพราะว่าหยังนะครับ ถ้าฝนตกแบบจั่งซี้นี่นะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดไก่ตอนนี้ เกิดตอนนี้ปุ๊บ อายุไปชนขวบปีหน้า ก็สิยามนี้คือพอดี ก็สิเฮ็ดให้ไก่ขนหลุดขนหยังไปจั่งซั้นนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปในหลายๆคลิปนะครับผม มันก็เฮ็ดให้พี่น้องที่เอาไปแล้วเสียเวลานะครับ เสียเวลานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมสิเฮ็ดไก่ช่วงหมดฝนนะครับ ช่วงตุลา เริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มจากปลายตุลาไปนะครับ กันยาตุลานะครับ เริ่มต้นไปเลยนะครับ เริ่มต้นไปจนฮอดเดือนปลายเมษานะครับ ที่ผมสิเพาะไก่นะครับ ช่วงนั้นที่ผมสิเพาะเอาแบบจริงๆจังๆ ช่วงนี้ก็ปล่อยไปตาม แล้วแต่ตัวใดสิแตกบ่แตกนะครับ อันนี้ผมบ่ได้ อันนี้ซีเรียสนะครับ เพราะว่าไก่น้อยผมก็ ตอนนี้ก็หลายโตนะครับ สำหรับลูกเจ้าดูสลัวนะครับ ลูกเจ้าดูสลัวก็เว้นไว้ เว้นระยะอีกจัก 3 เดือนนะครับ อีกจัก 3 เดือนก็เริ่มสิผสมใหม่นะครับ เพราะว่าบ่อยากให้ไก่มันค่อมหน้าฝนนะครับ มันขนหลุดขนโลนเอาไปแล้วเสียเวลานะครับผม อันนี้ก็คือเป็นแนวทางการเพาะผลิตนะครับ แล้วก็การดูแลนะครับ การดูแลผมก็ใส่ยาสมุนไพรนะครับ ยาสมุนไพรหลายตัวนะครับผม บ่ว่าสิเป็นยาละลายน้ำแน่นะครับ ยาละลายน้ำแน่ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตอนนอนนี่ไก่น้อยต้องกางมุ้งนะครับ ต้องกางมุ้งเด้นะครับ บ่ซั้นยุงนะครับ ยุงกัด ยุงนี่เป็นพาหะนำโรคนะครับ พอยุงกัดปุ๊บเป็นฝีดาษนะครับ ฝีดาษเป็นตุ่มนะครับ ไก่น้อยสิเป็นตุ่มในหน้าในตาเฮานะครับ เลี้ยงไก่ป่าก๋อยนี่ก็สิลำบากแน่นะครับ บางตัวก็กัดปีกเจ้าของ ตีปีกเจ้าของก็มีนะครับ ปัญหาหลายอย่างนะครับ อุปสรรคหลายอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือค่าใช้จ่ายในการซื้อหัวอาหารนะครับ สอบละ 700 นะครับ ตอนนี้นะครับ ที่ผมใส่อยู่นะครับ หัวอาหารไก่น้อยสอบละ 700 นะครับ 30 กิโลนะครับ ผมซื้อมาสอบละ 30 กิโล แล้วก็หัวอาหารไก่รุ่นนะครับ ไก่รุ่นฮอดไก่หนุ่มก็สอบละ 600 กว่าบาทนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่พี่น้องที่ถามต่อราคานะครับ ก็เห็นใจกันนำแน่นะครับ หม่องนี้นะครับ เพราะว่าผมเลี้ยงแบบ เลี้ยงแบบประคบประหงมเลี้ยงแบบดีนะครับเลี้ยงแบบดีคือกันนะครับ บ่แม่นว่าไก่ปล่อยกะเล่กะลาดแล้ว จับมาให้พี่น้องแบ่งให้พี่น้องบ่แม่นนะครับเริ่มจากการผสมพันธุ์นะครับเริ่มจากการเพาะการผสมแล้วก็เริ่มจากการ จัดการนะดูแลนะครับผม ก็จังไดก็มาฝากพี่น้องนะครับสำหรับ ชาวป่าก๋อยเฮานะครับช่วงนี้ก็หน้าฝนก็ ดูแลเบิ่ง ไก่น้อยให้ดีๆนะครับถ้าเฮาเบิ่งไก่น้อยบ่รอดก็คือจบนะครับเพาะไก่บ่ได้แน่นอนนะครับช่วงนี้ก็ ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับก่อนสินอนนะครับก็ ให้เบิ่งพื้นเบิ่งหยังแห้งๆนะครับก็กางมุ้งกางหยังให้นะครับของผมนะครับผมกางมุ้งกางหยังให้เป็นแนวทางให้พี่น้องที่เป็นมือใหม่นะครับบางท่านปล่อยนอนในคอกมืดๆยุงเจาะแน่นอนนะครับยุงเจาะแน่นอนโอกาสรอดนี่ ก็สิมีหน่อยนะครับโอกาสรอดก็สิมีหน่อยหรืออาจสิเป็นโอกาสรอดก็อาจมีหลายคือกันเพราะว่าแต่ว่าไก่นั่นสิบ่แข็งแรงนะครับบ่แข็งแรงบ่สมบูรณ์บางตัวก็เบื่ออาหารไปนะครับ มันเป็นจังซั่นนะครับในการดูแลรักษาก็ ผมก็สิเอาใจใส่แหน่จักหน่อยนะครับก็ยังดีที่มีน้องกับพ่อนะครับมีน้องกับพ่อที่คอยดูแลนะครับ ตอนผมมาทำงานประจำจังซี่นะครับทำงานประจำติดงานประจำจังซี่ก็มีน้องกับพ่อคอยดูแลนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านละครับที่ สนใจนะครับสายพันธุ์เหล่าป่าก๋อยนะครับแอดไลน์0626909809นะครับหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผม สนใจชุดผสมนะครับชุดผสมวัยรุ่นนะครับรุ่น6เดือนตัวเมียพร้อมไข่นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้หรือว่าสนใจไก่รุ่นนะครับ มีแบ่งให้อยู่2ตัวนะครับตัวหนึ่งตำหนิอกคดนะครับตัวหนึ่งบ่มีตำหนินะครับ ก็แบ่งตามราคานะครับราคาตำหนิราคาบ่ตำหนินะครับก็แบ่งกันไปนะครับผมอยากได้ทายาทดูสลัวนะครับชุดนี้นะครับ แล้วก็ฝากพี่น้องที่แบ่งทายาทดูสลัวไปนะครับก็ หมดฝนแล้วจังไดก็ส่งข่าวนำแน่กันแล้วกันนะครับถ้าเตะถ้าหยังแล้วนะครับถ้าเตะถ้าคัดถ้าปั๊มแล้วนะครับ ชุด4เดือนที่ผมได้แบ่งไปก่อนหน้านี้นะครับจังไดก็ส่งข่าวนำแน่กันแล้วกันนะครับพี่น้องครับขอขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับผม สนใจแบบใดก็โทรเข้ามานะครับหรือว่าแอดไลน์มาเบอร์เดียวกันครับ0626909809ครับ ยินดีนะครับยินดีต้อนรับยินดีพูดคุยนะครับบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันนะครับเพราะว่า ไก่ เพราะว่าเงินก็เป็นเงินเฮานะครับเฮาสิซื้อจากหม้องใดก็แล้วแต่นะครับเฮาต้องเบิ่งให้ดีๆนะครับเบิ่งให้ดีทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเบิ่งนะครับคนขายอยากขายแฮงส่ำใดนะครับ แล้วก็เบิ่ง ทั้งนั้นทั้งนี้ก็คือด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจของผู้เพาะล่ะนะครับผมการซื้อไก่นะครับบางคนก็ซื้อจนบ่อยากซื้อก็มีแต่ว่าด้วยใจมันยังฮักอยู่นะก็ต้องหานะครับก็ต้องหาซื้อไปเรื่อยๆ ผมแนะนำนะครับแนะนำเอาตัวเมียไปนะครับ คือยังพี่ชายทางนครพนมนี่เอาตัวเมียไป4ตัวนะครับไปเพาะกับพ่อไก่ที่เพิ่นมีอยู่นี่จบเลยนะครับตัวเมีย4ตัวนี่นะครับให้ลูกมานี่ ตีถิ่มๆ ไปก็ชุดละเจ็ด ชุดละแปดตัวนี่นะครับ บ่ทนเล่นนะครับผม ก็สนใจไก่เมีย ไอ้ตัวเมียนะครับ ลูกแสงสลัวก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับ คลิปนี้ก็คงจะไว้ส่ำนี้ครับ จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม จั่งใดก็ฝากติดตามช่องยูทูบนะครับ ศ.ศักดา นำแน่กันแล้วกันครับ มีข่าวสารอัปเดต ก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเราชมทางช่องนี้แหละครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ